นี่คือสระอิ เอากอไก่มาใส่
อ่านว่ากิ
นี่คือสระอิ เอาปอปลามาใส่
อ่านว่าปิ
นี่คือสระอิ เอาดอเด็กมาใส่
อ่านว่าดิ
นี่คือสระอิ เอาขอไข่มาใส่
อ่านว่าฉี
นี่คือสระอิ เอาหอหีบมาใส่
อ่านว่าหิ
นี่คือสระอิ เอาสอเสือมาใส่
อ่านว่าสิ
นี่คือสระอิ เอาพอพึ่งมาใส่
อ่านว่าเพ
นี่คือสระอิ เอามอมามาใส่
อ่านว่ามิ
นี่คือสระอิ เอานอหนูมาใส่
อ่านว่านิ
นี่คือสระอิ เอาทอทหารมาใส่
อ่านว่าทิ
นี่คือสระอิ เอาชอช้างมาใส่
อ่านว่าชีห่วยห่วย